ลูกชายและลูกสาวที่รักของฉัน จงปรารถนาการเปลี่ยนแปลงเสมอ หากคุณใช้ชีวิตใกล้ชิดกับฉัน คุณจะพบกับการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่อง และคุณที่กลายเป็นคนใหม่แล้วจากการพบฉัน อย่าพยายามใช้ชีวิตแบบเดิม หากคุณมาหาฉันด้วยความเต็มใจที่จะเรียนรู้ คุณจะตระหนักอย่างแน่นอนว่าการเดินทางของคุณกับฉัน คือการเดินทางแห่งการเปลี่ยนแปลงผ่าน การสร้างความคิดใหม่ และหากคุณมุ่งความคิดของคุณมาที่ฉันเท่านั้น คุณจะพบว่าฉันสนใจแค่คุณเท่านั้น ตอนนี้ฉันเข้าใจคุณอย่างสมบูรณ์ และฉันโอบกอดคุณด้วยความรัก นิรันดร์ และจงรู้ว่าฉันมาเพื่อนำความสงบสุข อนาคตและความหวังมาให้คุณไม่ใช่หายนะ ดังที่ฉันสัญญาไว้กับคุณใน เยเรมีย์บทที่ ยี่สิบเก้า ข้อ สิบเอ็ด และคุณกระโจนเข้าสู่การผจญภัยครั้งนี้ เพื่อใกล้ชิดกับฉันอย่างสุดหัวใจ และจงแบกแอกของคุณไปกับฉัน และภาระของคุณก็จะเบาสบาย